5 ราศีการงานอยู่ในช่วงขาขึ้น แม้จะเจอปัญหาบ้างแต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี นั่นคือราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ราศีมีนการงานอยากทำอะไรใหม่ ขอให้เริ่มวางแผนไว้แต่เนิ่นๆ มีโอกาสทำได้จริง ราศีเมษการงานถือว่าดีกว่าที่คาด ส่วนหนึ่งเพราะเพื่อนร่วมงานคอยให้การช่วยเหลือ ราศีกรกฎ การงานเริ่มกลับเข้ามามีโอกาสที่ดีอีกครั้ง ขอให้รีบคว้าเอาไว้เหนื่อยก็ยอม ราศีตุลการงานค่อนข้างพอใจ ได้รับการร่วมมือจากคนรอบข้างดี ปัญหามีบ้างเล็กน้อย ราศีธนู การงานยังได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แม้บางครั้งอาจรู้สึกท้อใจไปบ้าง ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com